พิซซ่าร้อนๆพร้อมเสิร์ฟแล้ว cheesy wing ยิ้มบาดใจ อันนี้ skin ฟรีนะ ทีมไม่มีป่า maloch ต้องมาป่าเองนะครับ ดูโล่ maloch ลุงซะก่อน เข้มๆนะครับ maloch ป่าลุงจะรอดไหมเนี่ย ได้เวลาโชว์ตึงนะครับ ปาดพิซซ่า ปาดพิซซ่า ใส่ชีสเพิ่มเนยอุ๊ยรอเลี้ยว off อะทีมเรา ปาดเข้าไป ปาดอีกที ไม่เหลือ creep ให้ maloch เลย maloch งอนแล้วนะ maloch ฟาร์มช้านิดนึงนะ พิซซ่าร้อนๆจ้า เวลาเราจะขายพิซซ่า เราต้องขายที่ที่มีคนเยอะๆ ใช่ไหม พิซซ่าจะได้ขายดี เหมือนจะมีการชุมนุมนะครับเคได้เวลาขายพิซซ่า เอ้ยปาดไม่โดนอึ๊บปึ๊บ เอ้ยช็อกว่าว พิซซ่าไม่ถูกปากเหรอ ทีมเรามี carry สองตัว mage สองตัว ก็ก็ดีเป็นทีมที่สมดุลดีนะครับ แล้วก็maloch ป่านะครับ เป็นทีมที่ลงตัวมาก ดูยังไงเกมนี้ก็ชิล maloch แพ้แล้ว แต่ maloch จะเอาใหม่ maloch ไม่ยอม เกมนี้ maloch จะไป offlane อุ้ยมี rank supreme มาด้วย เอาละมีคนแบกละ
A few moments later.
เหมือน maloch จะแพ้อีกแล้วทำไมเกมมันตึงขนาดนี้ มีคนบอกยอมเถอะ maloch ไม่ยอม maloch สู้ชีวิต ยังไง maloch ก็จะขายพิซซ่าให้ได้ พิซซ่าหน้ามะเขือพวง ไม่ไม่เสียมันคือการฝึกฝน มันคือการฝึกฝนวิชาคำว่าเสียเออแก๊กดูด คำว่าแก๊กตึงเสมอเมื่ออยู่ทีมเราก็เล่นๆไปเออนั่นแหละ ขนาดแก๊กเขาดึงไม่โดนดูดว่าวเขายังมีใจสู้ หยานเองเป็นอะไรฮะเอะอาจจะกดยอมกดยอมไม่ได้แซวนะแก๊กแค่พูดความจริง เฮ้ยแก๊กดึงโดนแก๊กดึงล็อกซี่โดนล็อกซี่นี่ตัวบางนะล็อกซี่เนี่ยแก๊กดึงมาเร็ว maloch ตามแก๊กดีกว่าแก๊กเป็นคนหาลูกค้านะ maloch เป็นคนเสิร์ฟพิซซ่าเองพิซซ่าหน้ามะเขือพวงโอเคเราให้แก๊กหาลูกค้า เอ้ยแก๊กไม่เป็นไรเราเชื่อมั่นในตัวนายเราเป็นคนเสิร์ฟพิซซ่าส่วนนายเป็นคนดึงลูกค้ามานะโอเคเราตกลงกันได้เอ้ยแก๊กเอาอีกแล้วเล่นอะไรนะหยานมันพิมพ์ไม่เป็นคำแล้วเนี่ย เอ้ย maloch หาลูกค้าเอ้ยไม่ใช่ดิแก๊กแก๊ก เออแก๊กเองหาลูกค้าไม่ได้เลยนะแก๊กโอ้ย maloch ไม่สบายใจเลยเหมือน maloch จะแพ้แล้วว่ะ maloch ปาดแรงปัญหาคือ maloch ไม่ได้ปาด maloch ขออยู่ส่วนตัว เฮ้ยเฮ้ยแก๊กดึงลูกค้า maloch ตายอีกแล้วเรียบร้อยจบเกม maloch ไม่สนุกเลยเกมนี้แต่ maloch จะเอาใหม่ maloch ไม่ยอมแพ้หรอกยากิโซบะพิเศษไข่ใส่เฮ้ยใจไข่เฮ้ยใส่ไข่เอ้ยถูกแล้ว maloch ไม่มีอะไรเล่นได้เวลาเอาจริงก่อนอื่นเราต้องทักทายฝั่งตรงข้ามก่อน maloch อยากโดนตบ เออเราต้องทักทายฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามจะได้อยากมาซื้อพิซซ่าที่ร้านเราเอางง maloch สงสัยต้องเปลี่ยนโหมดแล้วเราขายพิซซ่าดีๆลูกค้าไม่ยอมกินเราต้องแบบยัดเข้าปากให้ลูกค้าได้รู้ถึงรสชาติความอร่อยเอายัดปากอย่างเดียวจังหวะนี้ไม่ไหวแล้ว maloch สุดจะทนแล้วกับลูกค้า maloch มาแล้ว maloch จะหนีไปไหนนึกว่าจะหนีพ้นเหรอ เออพิซซ่ามาส่งแล้วอร่อยจนหลับเลยนะเรา โอ้โหล่วง maloch มีคนรู้ใจแล้ว maloch ต้องไปเดินกับวีล่า maloch โดดโคตรช้าเออไม่ต้องกลับ maloch ต้องไปเดินกับวีล่าวีล่าอยู่คนเดียวระวังอันตรายนะเรียบร้อยวีล่าล่วงไม่เป็นไรวีล่าเดี๋ยว maloch จะรอ maloch จะไม่ยอมตุย maloch จะรอวีล่าคนเดียวเราจะได้ไปขายพิซซ่าด้วยกัน เฮ้ยเฮ้ยวีล่านั่นแหละ combo คู่รัก เรียบร้อยวีล่า <laughs> เรียบร้อยตายหมดเลยเออพี่มาแล้วจ้า love love นะตัวเองเดินกับวีล่าแล้วชีวิตดีนะ love love นะตัวเองไม่ส่งสติกเกอร์ให้เราบ้างเหรอน้องไปไหนพี่ไปด้วยแต่น้องวิ่งเร็วอ่ะพี่ช็อกละเออปิง แล้วก็พี่ก็นะเรียบร้อยรอดไหมรอด เอ้ยพี่ช่วยพี่ช่วย <laughs> กลับไหมวีล่าถ้าน้องไม่กลับพี่ก็ไม่กลับนะบอกไว้ก่อนพี่อย่าตามติดเออเราเป็นคู่กันเราก็ต้องเดินด้วยกันใช่ไหมน้องอย่าวิ่งไวดิพี่ตามไม่ทันน้องวิ่งเป็นลมกรดเลยนะเนี่ยน้องหัวใจปุ๊บพี่ช็อกตามเลยนะบอกเลยคือพี่เล่นใหญ่ไงเฮ้ยมันเอา dark ต้องจัดละมั้งต้องจัดละมั้งพี่พร้อมช็อก พี่ เออเรียบร้อยเป็นไงพี่โหดไหมน้องที่พี่โหดได้นี่เพราะมีน้องอยู่ข้างๆเลยนะเนี่ย <laughs> ไอ้เจ้าบูไอ้เจ้าบู เฮ้ยมันทำ มันทำน้องวีล่าพี่ตามสุดบอกเลยพี่ตามสุด พี่ใส่สุดพี่เริ่มปาดแรงแล้วพี่ก็หลับตามน้องไปถึงพี่จะปกป้องน้องไม่ได้แต่พี่ก็หลับพร้อมน้องได้นะรวมพลเรียกรวมพลเดี๋ยวน้องรอพี่ก่อนน้องไปคนเดียวระวังโอ้หลับแบบหลับแบบดิจิตอล <laughs> หลับไวแบบไม่มีอะไรขวางกั้น อย่าหนีไปไหนเฮ้ยน้องวีล่ามาละเมื่อกี้น้องรีบไม่รอพี่อ่ะน้องก็เลยตายอย่างรวดเร็วเลยไงถ้าน้องรอพี่สักนิดนะน้องก็จะตายช้ากว่านี้อีกนิดนึงไปน้อง เรียบร้อยโดน เฮ้ยมันตายสอง dark กำลังจะเกิดจังหวะนี้พี่ช็อกสวนเลยฮึบแล้วก็พี่ก็วิ่งกลับมาขู่อันนี้ขู่น้องมาเอามาเอา dark ไหมน้อง เรียบร้อยพี่เอา dark ให้น้องอ่ะพี่ทำเพื่อน้องเลยนะเนี่ยเฮ้ยน้องกลับพี่กลับด้วยความสัมพันธ์ของเรามันช่างแน่นแฟ้นเออไปไปด้วยกันเฮ้ยเดี๋ยวรอพี่เติมเลือดก่อนน้องวิ่งไวอ่ะน้องอย่าหนีพี่สิน้องเบื่อพิซซ่าของพี่แล้ว อ้าอย่านะน้อง เออน้องก็ใจร้อนเกินตามน้องไม่ทันน่ะ เรียบร้อยเก็บงานอร่อยเหาะยังไงจบแล้วเหรอจบแล้วเอาชนะแต่น้องไม่ได้อยู่ดูชัยชนะกับพี่อะดิเสียใจจังเลยนะน้องอยู่บ่อใครอยากได้ skin ไปกดทำกิจกรรมลับนะฮะ